ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารกับคุณคืออะไร ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามาชมคลิป โปรดจงเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ ข้อความที่ท่านต้องการสื่อสารกับคุณก็คือ ท่านมองเห็นตลอดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ท่านรู้ว่าสิ่งที่คุณทำ คุณต้องใช้ความอุตสาหะพยายามมากนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณกำลังจะได้มองเห็น โอกาสของชีวิตของคุณนะคะ มองเห็น สิ่งที่เป็น ผลตอบแทนคุณความดีที่คุณได้สั่งสมมานะคะ ขอให้คุณใช้สติปัญญาในการ คิดไตร่ตรองทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ จิตใจของคุณจะต้องมีความมั่นคง ต้องมีการปรับสมดุลชีวิต ให้ดีนะคะ และคุณก็จะมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่มันกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ สิ่งที่ท่านต้องการจะสื่อสารก็คือ อย่ามัวแต่ คิด คิดมากนะคะ กังวลใจ หรือว่า จมปลักอยู่กับ ความคิดเดิมๆนะคะ ความผิดหวังเดิมๆที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ซึ่งมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ส่งผลดีกับคุณเองนะคะ ให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่มันกำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ คุณสามารถที่จะทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณได้นะคะ เพราะคุณจะได้เจอคนดีๆที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ เข้ามาเติมเต็มความสุขให้แก่คุณนะคะ อ่า คุณจะสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ได้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ คุณน่าจะกำลังมองหา หางานใหม่ หรือว่าหาโอกาส ที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองเพิ่มใช่ไหมคะ อ่า คุณสามารถที่จะสื่อสาร คุณมีจิตที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ท่านมองเห็นท่านรู้ตลอดว่าคุณทำอะไรอยู่นะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นต่อไปนะคะ ให้ให้ปรับสมดุลชีวิตนะคะ เวลาจะทำอะไรท่านบอกว่าให้คุณใช้สติปัญญาในการคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ แล้วให้ควบ คุมอารมณ์ของตัวเอง ปรับสมดุลชีวิตของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จแน่นอนค่ะ ท่านบอกว่า คำอธิษฐานที่คุณเคยขอกับท่านไว้ ท่านรู้ ท่านทราบ ท่าน ท่านเห็นตลอดนะคะ ท่านกำลังจะมอบสิ่งดีๆนี้ให้แก่คุณ คำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ